เจอลูกหัวครกครับไม่รู้อีทำอะไรดี มันอิดแรงเลยนึกได้ว่าเอาไปเพิ่มมูลค่าเพิ่มครับ เรามาแทงอีแป้กันหวาครับ นะครับ แทงอีแป้กัน เอามาสองทางครับ นั่นทางเดียวก่อนครับ ทางเดียว ปัดแล้วก็แทงเลยครับ แทงแม่ครับ อยู่ที่หัวแม่มือนี่แทงแม่ ออกแม่ครับ เสียโช เสียเท้าเดียว ถ้าทางเดียวเสียเท้าเดียว ถ้าสองทางเสียสองเท้าครับ
<laughs>
ปัดต่อครับ ปัดต่อ
เอา
ปัดต่อ เอา ปัดต่อแล้วก็
แทง
แทงก้อยครับ
ตามหน่วย
แทงก้อย
ที่ว่าเล็ก ไอ้ว่ามันออกเลย
กินครับ ออกแม่ครับ ก้อยครับ
เอาพอ
ปัดสองทาง วันนี้สองทาง ก้อยแม่สองเท้า สองทางครับ ก้อยแม่สองเท้า เราแทงตีครับ
แทงตี
แทงตี ถูกครับ แทงตี เสียเท้าเดียวครับ ถ้าเป็นก้อยแม่สองเท้าครับ
จริง
เล่นอีแป้ครับ เล่นเอง เล่นคนเดียวนี่ครับ สวัสดีครับ